การเล่นหมากฮอสเริ่มต้น สวัสดีครับ หมากฮอสเสริมทักษะนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเล่นสักครั้งเลยนะครับ การเล่นหมากฮอสก็ไม่ยากเลยนะครับ ขอให้มีอุปกรณ์ นะครับดังในภาพนี้นะครับ มีกระดานแบ่งเป็น 8 ช่อง ครับแล้วก็แบ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ แบบที่เราเห็นนี้ครับ เป็น ภาพที่ได้จำลอง หมากฮอสในลักษณะต่างๆนะครับ
สวัสดีครับ นี่มา แนะนำผู้ที่ไม่เคยเล่นหมากฮอสมาก่อนครับ วันนี้จะมา แนะนำเรื่องการเล่นหมากฮอสเสริมทักษะนะครับ มาเรียนรู้ตารางหมากฮอสก่อน ปกติมันจะเป็น แบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ครับ ซึ่งมี ช่อง สีต่างกัน2สีครับอย่างนี้ก็สีเทาขาวเทาขาว 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ด้านนี้ 8 แล้วก็ด้านนี้ก็ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ซึ่งทุกด้านจะ 8 เท่ากันหมดเลยนะครับ การเล่นก็ไม่ยากนะครับอุปกรณ์การเล่นก็มีอยู่ 2 สีนะครับ จะเอา ฝาพวกเป๊ปซี่ฝาอะไรก็ได้หรืออย่างผมก็มียางพลาสติกนะครับตัดเป็น2สี สีฟ้ากับสีแดงครับแยกกัน ก็ฝั่งละ 8 นะครับ ฝั่งละ 8 ชิ้นนะครับ เนี่ยวางแบบนี้ การวาง ครับ จะเลือกวางตาขาวก็ได้นะครับเนี่ยตาขาวนี้ก็ได้ครับ จะเลือกถ้าชอบตาสีขาวก็วางสีขาวนี่ก็ได้ครับ นี่สีขาวนี่ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน วางสีเหมือนกันนะครับ สีขาวก็ ขาวเช่นกัน ครับไม่อยากอันนี้ก็เหลือไว้เป็นตัวฮอสนะฮะ เดี๋ยวลักษณะนี้ การเล่นการเดินนะครับเริ่มกันให้เดินเฉียงเดินเฉียง อย่าเฉียงด้านข้างวันนี้นะเฉียงเข้าสีขาวนั่นแหละครับ อันนี้เหมือนกันเดินเฉียงเข้ามา ให้เดินครั้งละ ตอนแรกนี่ก็ คนละครั้งก่อนนะ สมมติว่าสีแดงขึ้นก่อนก็ครั้งแรกของสีแดง ต่อมาก็เปลี่ยนเป็น ครั้งแรกของสีฟ้านะครับ สลับกันคนละข้างนะครับก็วางแผนจะทำยังไงจะได้กิน ใครกินเพื่อนหมดกระดานนี่ถือว่าชนะ ครับลักษณะการเล่น ก็เล่นเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าปาเจอกันแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องหลบนะครับ ต้องหลบ ถ้าเรามาแบบนี้นะครับเขาก็จะกิน คือการกินนี่ก็จะกินข้ามแบบนี้เนี่ยตอนนี้ก็จะหายไป นะครับกินข้ามนี้ ตกตรงนี้ปุ๊บ ต้อง เว้นช่องเดียวนะครับไม่ใช่ฮอส เดี๋ยวจะแนะนำการเล่นตัวหมากฮอสนะครับ นะครับแลกกันกินแบบนี้เรื่อยๆนะครับจนมันเบาบาง เนี่ยไปไม่ได้แล้วใช่ไหมมาอย่างนี้เนาะเข้ามาตรงนี้ก็ไปตรงนี้ก็โดนกิน ต้องจำเป็นต้องไปหรือไม่ไปถ้าไปก็โดนไม่ไปก็โดนนะครับ ก็ มีวิธีเดียวคือเอามา ตัวนี้ไปดักไว้ข้างหน้าตัวนี้กินอยู่แล้วนี่ครับกินอยู่แล้ว อันนี้ดักไว้เลย ลักษณะนี้ครับ ป้องกันไม่เขาเดินมานี่เขาก็ตายเดินมาเขาก็ตายนะครับ ต่อไปสีแดงเดิน สีฟ้าเดิน แบบนี้นะครับ สีฟ้าก็ สีฟ้าเดินแล้วก็สีแดงเดิน แดงก็จะเดินแบบไหนนะมาตรงนี้ก็ได้ สีฟ้ายังเหลืออยู่ข้างล่างเยอะเลยนะครับเขาก็เดินขึ้นมาแล้ว ต่อไปสีแดงเดิน เดินมาแบบนี้ สีฟ้าเดินเดินมาแบบนี้ <coughs> ต้องมาช่วยกันนะข้างล่างต้องมาช่วยตัวนี้ช่วยตัวนี้เพราะเดินต่อไม่ได้ สีฟ้าเดินแล้วใช่ไหมฮะต่อไปก็สีแดงเดินปุ๊บ ตัวนี้จะโดนแล้วถ้าหากตัวนี้ไม่เดินมาตัวนี้จะโดนแล้ว สมมติว่าโดนเดินหนีครับว่าโดนเดินหนี ตัวนี้ก็จะไปไหนขึ้นต่อก็ได้นะฮะ <coughs> ต่อไปสีฟ้าเดิน สีฟ้าเดินเดินมานี่ก็เสียเดินมานี่ก็เสียต้องเอาทางโน้นมามานี่ เอาไปสีแดงเดินนี่ไม่ได้แล้วโดนกินแน่ เหลือตัวนี้ก็เดินไปตรงนี้ นะครับพอได้สีฟ้าเดินเดินมาตรงไหนอีกตรงนี้ สีฟ้าเดินมาตรงนี้ปุ๊บ สีแดงก็มีช่องว่างไปแล้วทีนี้นี่ แลกกันได้นะครับเพื่อไม่ให้สีแดงมันเดินเข้าฮอต สามารถที่จะแลก นี่แลกกัน แลกกันนะครับก็จะเรียกแบบนี้ <coughs> เมื่อกี้สีฟ้ากินเลยใช่ไหมครับต่อไปสีแดงเดินแดงเดินมาอีก สีฟ้าเดินมานี่เสียเดินมานี่เสียเดินมานี่ก็เสีย เดินมานี่ตัวนี้กินเดินมานี่ตัวนี้กิน เดินตัวนี้ตัวนี้กิน สีฟ้าเดินนะ สีฟ้าเดินมาดัก สีแดงเดินต่อไม่ได้ตรงนี้ สีแดงเดินไม่ได้แล้ว สีแดงใช้วิธีแลกครับแลก ปุ๊บตัวนี้ แดงก็กินตึ๊บ เขาจะลักษณะนี้ แดงกินแล้วฟ้าเดินฟ้ามีทางแล้วเปิดฟ้าเปิดแล้ว ฟ้าเปิด แดงไปไหนนี่ก็เสียนี่ก็เสียแม้ทางนี้ไม่เสีย ฟ้าเดินเข้าฮอตได้ทีนี้ครับเดี๋ยวการเข้าฮอตจะเป็นยังไง แดงเดินมานี่ถ้าฟ้าเข้าฮอตมันกิน2ได้นี่ครับนี่กิน2ได้นะครับนี่ สมมติว่าถ้าฟ้าเดิน ถ้าฟ้าไม่เดินหนีตรงนี้ฟ้าต้องเดินหนีใช่ไหมครับฟ้าเดินหนี ไม่กินแล้ว แดงเดินต่อ เห็นฟ้าจะเข้าฮอตแล้วฟ้าเข้าฮอตปุ๊บ เนี่ยเขาฮอตต้องใส่2ตัวนะครับซ้อน2ตัวซ้อนไว้ ฮอตนี้ก็คือสามารถเดินมานี่ก็ได้เดินไกลได้ทั่ว กระดานเลยนะครับแต่ฮอตมาได้ตรงนี้แล้วตัวนี้ไม่หนีโดนฮอตกินนะครับตรงนี้ แดงเดินต่อไปฟ้าเดินฟ้ามาจับตัวนี้เพื่อจะมากินตัวนี้ กินดักตัวนี้ได้ถ้าตัวนี้ไม่หนีเอาตัวนี้หนีไปก่อน ตัวนี้หนีฮอตเดินกินต่อฮอตเดินไกลได้ตลอดนะครับ เนี่ยกินแดงตัวนี้ตัวแดงนี้ตัวนี้ก็ตัวนี้กิน นะครับ ตัวนี้กิน พอจะทำยังไงดี เอาตัวนี้ดีกว่าออกมานะครับตัดสินใจ นี่ นะครับทีนี้ฮอตตัวนี้ก็ เดินเลี่ยนๆเลยนะครับยังไงก็สีแดงแพ้อยู่แล้วแหละนะครับไปนี้ก็เสีย มาตัวนี้ก็เสีย อันนี้ก็เสียปรากฏว่าสีฟ้าเหลือ เต็มกระดานเลยสีฟ้าชนะนะครับนะครับการเล่นฮอตพื้นฐานง่ายๆครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับผู้ที่ไม่เคยเล่นก็ลอง ทำกระดานนี้ขึ้นมาเองก็ได้ครับหากระดาษ ตีแล้วก็ตีเป็นช่องช่องช่อง8ช่อง นะทาสีซะหน่อยแล้วก็หาฝาเป๊ปซี่หรือ พลาสติกอะไรก็ได้นะคนละสีสองสีก็มาวางเล่นกันเวลาว่างนะครับสวัสดีครับ